สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ นี่ครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับว่าวแอกยักษ์นะครับ ตัวที่2นะครับก็ เสร็จแล้วนะครับอกกลางอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับรออกกลางใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้แค่ประกอบเป็นตัวว่าวเพื่อติดผ้าร่มไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเสร็จแล้วก็จะมีโอกาสก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ก็ ตัวที่2นะครับผมเนี่ยเป็นว่าวสีชมพูนะครับ สี แห่งความรักนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ความรักแบบไหนนะครับนี่ครับ ก็ ฝากชมติดตามผลงานด้วยนะครับ ของทีมงานเซนแย่นะครับ แห่งบ้านสง่างาม อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวแรกครับนี่ตัวที่2ครับ ตัวแรกก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็จะเล็กกว่านะครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าสีเหลืองนะครับ ก็ ลองมาทายกันดูนะครับ ว่าปีกว่าวจากด้านนี้นะครับ ถึงด้านนู้นนะครับ จะยาวกี่เมตรนะครับลองทายกันดูนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ เดี๋ยวรอต่อขั้นตอนต่อไปนะครับ ทดสอบการบินแล้วก็วาดลายนะครับ ก็เป็นอัน จบงานนะครับ ถ้าวาดลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ทำเสร็จนะครับ แล้วก็ จะแกะไว้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะ ไว้เป็นตัววางไว้ในที่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้า มาเคลียร์ตอนเช้าอีกนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับทีมงานที่อยู่ครับ น้องฤทธิ์และพี่ธรนะครับ นี่พี่ธรก็ได้พี่ธรมาช่วยนะครับ ก็ทำให้งานเสร็จไปได้ด้วยดี ขอบคุณพี่ธรนะครับ ทีมงานนะครับ ทีมงานสินแย่นะครับ ทีมงานมาตรฐานนะครับ ทีมงานสายแจ๊ะนะครับ มาเตาะมาแตะแจ๊ะแจ๊ะทั้งนั้นนะครับเนี่ย โดนใจนะครับ ทรงนี้ทรงที่ชอบมากเลยครับ เหมือนเอวจะ ยาวนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับ เอวยาวนี่แต่เท่ดีนะครับ เรามาลองวัดกันดูนะครับว่า ลอยตัวบนฟ้าแล้วจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วเข้ามาดู คลิปนะครับได้นะครับในช่องแอปแดงแอปฟ้าได้นะครับผมนี่ครับ ก็
รองเท้าหมดแล้ว
รอดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เวลา วิ่งแล้วนะครับ ก็สวยครับสวยครับ
มันใส่แล้วมัน
นี่ก็ฝนด้านนอกฝนตกนะครับ ฝนตกก็เลย ไม่สามารถถ่ายแบบว่าอีกด้านหนึ่งให้สวยได้นี่ครับ
พี่มันเย็นดิ
นี่ครับ เดี๋ยวรอให้น้องฤทธิ์นะครับ เตรียมที่จะยกว่าวมาประกบเก็บก่อนนะครับ เพราะว่า ดึกแล้วนะครับก็จะขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ